ขบวน 432 จอดเมืองพลนะครับ โอ้ วันนี้ผู้โดยสารที่เมืองพลขึ้นเยอะนะครับ วันนี้ขบวน 432
โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานี ที่นี่สถานีเมืองพล ขบวนที่เข้าจอดอยู่ในชานชาลาที่ 2 ขณะนี้เป็นขบวนที่ 432 ต้นทางสถานีขอนแก่น ปลายทางสถานีแก่งคอย มีผู้โดยสารรับของเตรียมสิ่งของและสัมภาระที่ปัญหาที่นั่งรถให้เรียบร้อยเลยครับ ออกจากสถานีเมืองพลไปแล้วครับ ส่งผู้โดยสารที่สถานีหนองมะเขือ สถานีต่อไปครับ
ผู้โดยสารยังขึ้นไม่หมดนะครับ ฟลเราก็จอดนะครับ